นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วย พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพรเจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสก และก็อุบาสิกาผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ก็อนุญาตให้เอามือลงได้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย สำหรับหัวข้อธรรมะ ที่จะนำมาแสดงธรรมให้กับญาติโยมได้รับฟังกันในวันอาทิตย์นี้ อาตมาก็ขอใช้หัวข้อธรรมะที่ชื่อว่า ชีวิต เปรียบเสมือนกับ การขี่จักรยาน ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัส สิ่งที่ได้ยาก4ประการไว้ 1. การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก 2. การได้มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องยาก 3. การได้ พบพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องยาก และ 4. การได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นเรื่องยาก นั้นชีวิตญาติโยมของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาอุบัติขึ้นมาในโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าการดำรงอยู่ ของชีวิต เป็นเรื่องยาก ท่านทั้งหลายทำไมพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าการที่ชีวิตดำรงอยู่เป็นเรื่องยาก สิ่งที่ชีวิตทุกชีวิตดำรงอยู่เป็นเรื่องยากเพราะ มันมีสิ่งที่จะเข้ามา ยุ่งเกี่ยว มีสิ่งที่จะเข้ามาขัดขวาง มีสิ่งที่จะเข้ามาทำร้ายชีวิตนั้นๆ นั้นในการดำเนินชีวิตนั้น จึงเป็นเรื่องยาก นั้นการที่ท่านทั้งหลายมีอายุมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้ เราผ่านอุปสรรคผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิต บางครั้งสุข บางครั้งทุกข์ บางครั้งสุขมาก บางครั้งทุกข์จนอยากจะฆ่าตัวตายก็มี นั้นการที่เรามีชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้ได้ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นเรื่องยาก นั้นสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของเรา ดำเนินไปด้วยความยากลำบากมีอยู่สองอย่างด้วยกันญาติโยม หนึ่ง คือความตาย ความตายคือสิ่งที่จะเข้ามาตัดรอน ความตายคือสิ่งที่จะเข้ามาหยุดยั้งชีวิตการดำเนินชีวิตทุกชีวิต เมื่อไหร่มีความตายเข้ามาทุกชีวิตต้องหยุดดำเนินการหมด ไปต่อไม่ได้ ต้องหยุด จะทำอะไรไว้ก็แล้วแต่ จะขอร้องให้ทำต่อไม่ได้ ทุกชีวิตนั้นหยุดอยู่ตรงที่ความตาย สาเหตุที่คนเราตาย พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้ทั้งหมด4ประการด้วยกันญาติโยม 1. ตายเพราะหมดอายุไข มีอายุไข 75-80 ก็ตาย ตายเพราะหมดกรรม ชดใช้กรรมที่ตนเองได้ทำมา หมดสิ้นก็ตาย 3. ตายเพราะหมดอายุหมดทั้งกรรมพร้อมๆกัน และ 4 สุดท้าย ตายเพราะว่ากรรมมาตัดรอน เกิดอุบัติเหตุต่างๆนี่คือเหตุที่ทำให้คนเราตายญาติโยม ดังนั้นชีวิตทุกชีวิตในญาติโยมมีความตายอยู่ใกล้มาก ความตายเปรียบเสมือนกับอยู่ใกล้เหมือนกับลมหายใจของเราเลยญาติโยม เราหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายแล้ว นั้นความตายจึงเป็นสิ่งที่มาตัดรอนชีวิตทุกชีวิต ให้ทำอะไรต่อไม่ได้ จะทำบุญสุนทานทำไม่ได้ จะดูแลใครก็ทำ จะทำงานทำการก็ทำไม่ได้ นั้นนี่คือเหตุที่หนึ่ง ความตายคือสิ่งที่จะเข้ามา ขัดขวางการดำเนินชีวิต ดังนั้นทุกชีวิตจึงคนที่รอดจากความตายมาได้ จึงเป็นเรื่องยาก เรามีชีวิตมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรารอดมา กี่รอบอาจจะตายบางคนอาจจะเฉียดฉิวกับความตายมา หลายรอบหลายครั้ง อีกประการหนึ่งญาติโยมที่ทำให้ชีวิตนั้นอยู่ด้วยความยากก็คือ ความทุกข์ ชีวิตที่เราดำรงอยู่ได้ชีวิตที่ดำรงอยู่ในโลกนี้ญาติโยม ที่อยู่ด้วยยากเพราะความทุกข์ ความทุกข์มีสองอย่างญาติโยมก็คือทุกข์ทางกาย แล้วก็ทุกข์ทางใจ นะ ทุกข์ทางกายก็มีความแก่ การที่สังขารเปลี่ยนแปลง อายุมากขึ้นร่างกายก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป นั้นเราจะเห็นว่าเมื่อมีความแก่เข้ามา เราก็ทำอะไรได้น้อยลง ทำอะไรไม่ถนัด นะจึงเป็นสาเหตุที่ ทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นอยู่ยาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจก็คือ ความเสียใจความผิดหวัง ความพลัดพราก ความไม่ได้สิ่งที่ตนเองปรารถนา อยากได้สิ่งนี้แต่กลับไม่ได้ คาดหวังว่าจะเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ก็ไม่ได้ เสียใจพลัดพรากจากของที่รัก จากคนที่รัก สิ่งเหล่านี้เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำญาติโยม เป็นทุกข์ทางใจ บางวันเราก็จะรู้สึกทุกข์ขนาดนี้เสียใจบ้าง ผิดหวังบ้าง บางวันก็ดีใจ นั้นญาติโยมนี่คือสาเหตุที่ ทำให้ชีวิตทุกชีวิตนั้นอยู่ ดำเนินอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความยากลำบาก ดังนั้นญาติโยม ชีวิตที่อาตมาได้บอกหัวข้อว่าชีวิตของเราเปรียบเสมือนกับการขี่จักรยาน ท่านหลายลองนึกถึงจักรยานคันหนึ่งเราอาจจะขี่เป็นหรือขี่ไม่เป็นก็ตาม แต่ว่าการคนบุคคลหนึ่งที่จะขี่จักรยานได้ ก็ต้องฝึก ต้องหัด คนที่หัดขี่จักรยานใหม่ๆก็ต้องอาศัย เครื่องช่วย อาศัยล้อเพิ่มอาศัยคนช่วยประคับประคอง พอฝึกจนดีแล้วก็สามารถที่จะขับมามารถที่จะขี่จะถีบได้ แต่ว่าญาติโยม เมื่อท่านทั้งหลายขี่เก่งแล้ว ถีบเก่งแล้ว ถามว่าในการขี่จักรยานนั้น เราจะต้องประคับประคองอยู่ไหม เราต้องประคับประคองอยู่ญาติโยม ถ้าเกิดเราขี่จักรยานแล้วเราไม่ประคับประคอง ถึงแม้เราจะขี่เก่งขนาดไหน จักรยานก็อาจจะไปชนไปเกี่ยวไปล้ม เกิดอุบัติเหตุได้ฉันใด ชีวิตของเราก็เหมือนกันญาติโยม ชีวิตที่เปรียบเสมือนกับการขี่จักรยานคือชีวิตที่ต้องประคับประคองอยู่ตลอดเวลา เนี่ยชีวิตของเราตอนนี้เราต้องประคับประคองอยู่ตลอดเวลา ประคับประคองด้วยอะไรญาติโยม ประคับประคองด้วยสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราโตขึ้นมาแล้ว เราไม่ใช่เด็ก เด็กก็หมายถึงการที่ฝึกหัดขี่จักรยาน แต่ตอนนี้เราโตแล้วเราไม่ต้องอาศัยคนช่วยพยุงแล้ว แต่เราก็ต้องประคับประคองชีวิตของเราให้เหมือนกับการขี่จักรยาน ถ้าเราไม่ประคับประคองชีวิตของเรา เหมือนกับการขี่จักรยานที่ประมาท จักรยานก็อาจจะล้มไป ชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ ชีวิตของเราก็จะกลายเป็นชีวิตที่ประมาท พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า ชีวิตที่ประมาทคือชีวิตที่ตายแล้ว คนประมาทคือคนที่ตายแล้วญาติโยม ดังนั้นชีวิตของเราต้องคอยประคับประคองไปเรื่อยญาติโยม ถึงแม้ว่าเราจะโตขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เราจะขาดสติสัมปชัญญะไม่ได้ เราจะขาดการประคับประคองไม่ได้ เราต้องมีสติอยู่เรื่อยต้องไม่ประมาทอยู่เรื่อย อย่าพึงประมาทในชีวิต อย่าพึงประมาทในวัยในอายุอย่าพึงประมาทในความไม่มีโรคอย่าพึงประมาทในอายุในวัยของเรา ว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่เจ็บเราจะยังไม่ตาย นั้นบุคคลที่ไม่คิดอย่างนี้คือบุคคลที่ประมาท นั้นญาติโยมชีวิตของเราเปรียบเสมือนกับการขี่จักรยานต้องประคับประคองไปเรื่อยๆก็คือต้องมีสติมีสัมปชัญญะ มีความไม่ประมาท ค่อยๆประคับประคองชีวิตนี้ ให้ไปถึงเป้าหมาย ให้ไปถึงจุดหมายได้ ไม่ล้มกลางคันไม่เสียกลางคัน ไม่เกิดอุบัติเหตุก่อน ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราก็ไม่ถึงจุดหมายไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ก็เหมือนกับโดน กรรมมาตัดรอนไปก่อน นั้นการที่เราจะรักษาชีวิตของเราให้เป็นไปได้นั้นจึงเป็นเรื่องยากญาติโยม ดังนั้นเรามีอายุมาจนถึงวันนี้จึงเป็นลาภอันประเสริฐของเรา เรามีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้เรารอดพ้นจากทุกข์ต่างๆเรารอดจากพ้นจากความตายมาได้ เพราะอาศัยบุญกุศลที่คอยค้ำจูนเรามา อาศัยการประคับประคองที่เราดูแลสังขารที่เราดูแลชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ นั้นเราก็ต้องช่วยกันประคับประคองชีวิตนี้ ให้ต่อไป ด้วยความไม่ประมาทด้วยการมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอด นั้นในหัวข้อเรื่องชีวิตเปรียบเสมือนกับการขี่จักรยานนะก็ขอฝากญาติโยมไว้ เปรียบเสมือนชีวิตของเรานั้นต้องคอยประคับประคองอยู่เรื่อยๆอย่าประมาท อย่าเลินเล่ออย่าเผลอเรอ ต้องดำรงไว้ซึ่งความไม่ประมาทก็คือการมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตนั่นเองญาติโยม นั้นวันนี้ก็คงให้ธรรมะกับญาติโยมในส่วน อันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่านทุกคนเทอญ